พี่มายนะครับแล้วก็น้องอโปนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ประกาศผ่านพี่สื่อมวลชนไปแล้วว่าเตรียมนำทีมนะครับเหล่านักแสดงนำนะครับจากซีรีส์เรื่อง Shine เดินสายนะครับประกาศศักดาที่ต่างประเทศครับจนล่าสุดนะครับประกาศออกเป็นทางการแล้วนะคุณผู้ชมว่ากรกฎาคมนี้นะเตรียมเจอกันได้เลย
อืม
ซึ่งพี่มายนะครับกับน้องอโปนะครับก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Shine นะ อย่างหนุ่มสนยุคนะครับน้องยูโรนะครับแล้วก็ปีเตอร์นะครับไปด้วยกันกับทริปนี้นะ บอกเลยว่าเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือเพื่อผลักดันสินค้า แล้วก็บริการของไทยนะครับสู่ตลาดโลกนั่นเองนะคุณผู้ชม โดยอาศัยนะครับพลังของ Soft Power ผ่านซีรีส์ไทยคุณภาพ และ Shine นะครับยังเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่รับการสนับสนุนนะครับด้านงบประมาณจากกรมนะครับส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ร่วมกับสำนักงานนะครับส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์สำหรับการผลิตภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีนะครับและแอนิเมชันไทยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม Boy Love แล้วก็ Girl Love นะครับ เพื่อส่งเสริมการสร้างสรรค์เนื้อหาที่สะท้อนความหลากหลาย แล้วก็ผลักดันวัฒนธรรมไทยสู่ระดับสากลนั่นเองนะ
จ้า
แฟนๆ นะครับก็สามารถนะครับไปเตรียมกันเลยไปเจอกันได้เลยนะครับ ในงาน Timeless นะครับ Thai Taste นะครับวันที่ 7-14 กรกฎาคมนี้ ก็อีกประมาณไม่กี่วันและเดือนหน้านะครับ เจอกันที่อเมริกานะครับ 3 เมืองใหญ่นั่นคือ LA นะครับไมอามี่นะครับแล้วก็นิวยอร์กคุณผู้ชม แฟนๆ ก็สามารถรอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ เราเชื่อว่าแฟนคลับทางนู้นก็เตรียมตัวแล้วนะ แต่ถ้าแฟนคลับทางนี้ก็จะบินไปก็สามารถบินไปทันนะ เพราะว่านี่แค่มิถุนายนนะครับ อีกไม่กี่วันก็เดือนหน้าก็สามารถบินไปให้ทันนะ แล้วก็
สามารถเป็นไปนั้น
สามารถบินไปทันแน่นอน
ออกไปรอเลยเหรอแม่ให้หนูไปรอเลยเหรอ
ก็บอกว่าไปเที่ยวก่อนก็ได้
เออ
แล้วก็ไปรอน้องๆกันได้นะครับ แต่ที่ไม่ต้องรอนานคุณผู้ชมนะครับ อีกหนึ่งงานนะครับที่คุณผู้ชมต้องติดตามนะครับนั่นคืองานที่พี่มานะครับ แล้วก็น้องอัปโปนะครับ เตรียมตัวนะครับ ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคนะครับ Dior นะครับ Summer 2026 นะครับ Men นะครับคอลเลกชันนะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในวันศุกร์นะครับที่ 27 มิถุนายนนี้นะครับ ก็อีกประมาณ 4 วันเท่านั้นนะครับ รอชมลุคหล่อๆนะครับของทั้งคู่ได้เลยเราเชื่อว่า ต้องหล่ออย่างแน่นอน และที่สำคัญไม่ทำให้คนไทยผิดหวัง ก้าวเท้าปุ๊บใช่ไหม แสงรัวมาแน่แสงแฟลชปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ รอติดตามมันได้แล้วก็รอมาดูลุคของทั้งคู่ว่าจะเป็นแนวไหนจะมาในลุคแบบว่าเท่หรือว่าเรียกว่าไงอะ cool หรือเปล่าหรือจะเป็นลุคคุณชายก็รอติดตามกันได้นะครับ เชื่อว่าติดดูที่ daradaily ได้
ดาราเดลี่ไปที่นู่น
ไม่ ถ้ามีการประกาศทาง Official อย่างเป็นทางการน้องลงหรือว่าทางค่ายลงนะครับ เราก็จะรีบนำภาพปังๆของทั้งคู่มาให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนครับ
แสงไฟเป็นไงนะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
งั้นต้องทำแล้วตาเธอกระพริบวิบวิบวับวับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยไหนตาเธอกระพริบวิบวิบวับวับ
ปั๊บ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  ใช่ไหม อะไรยังไงก็ติดตามผลงานของทั้งคู่กันได้นะครับกับ rerun นะครับกับ KinnPorsche The Series นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา
อืม
4 ทุ่มครึ่งนะครับก็ไปดูผลงานของทั้งคู่กันก่อนให้แบบว่าใครคิดถึงผลงานเรื่อง
จ้ะ
Shine ใช่ไหมก็มาดูเรื่องนี้แบบว่า
อืมอืม
รอกันไปก่อนให้หายคิดถึงนะครับกับ KinnPorsche The Series นะครับทางช่อง 7 นะครับ
Okay.
ตาเธอกระพริบวิบวิบวับวับ
วิวับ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 